สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น MINI GT Bentley Continental GT3 นะครับ ตรงนี้เขียนว่า Team Parker 2020 Total 24 ชั่วโมง of Spa นะครับ นี่เป็น Bentley รถแข่งคันนี้นะครับ สีฟ้า กล่องก็จะเป็นสีเทาฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะบอกว่าเป็น number ที่ 335 ตรงนี้เป็น contact ของ MINI GT นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวดูเจ้ารถด้านในกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Bentley Continental GT3 นะครับ นี่เป็นรถแข่งจากค่าย Bentley นะครับ มาดูนะครับ อันนี้สีจะเป็นสีฟ้าฟ้า แล้วก็จะมีลายกราฟิกแบบเป็นเหลี่ยมๆดิจิตอลเหลือบสีน้ำเงินนะครับ นี่สวยมากๆเลยครับ นี่มีความแบบลายกราฟิกแบบทำมาได้ดีเลยนะครับ คันนี้จะเป็นรถแข่งเลยนะครับทำเป็นลายแบบลายแข่ง มาดูที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคันนี้จะเป็นพื้นเหล็กนะครับ แล้วก็ทำมาแบบเรียบเลยนะครับ ไม่มี detail อะไรเลยครับ แล้วก็มีโลโก้ของ MINI GT นะครับ เรียบๆเลยฮะ มาดูที่ด้านหน้ากันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟพลาสติกใสกลมนะครับ เป็นไฟแบบ Bentley นะครับ ที่กระจังหน้าก็จะมีทำเป็นลายมาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่ฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์สปอนเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเบอร์เป็นเบอร์ที่ 11 แล้วก็ที่ฝากระโปรงก็จะเป็นร่องลึกลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ detail ดีเลยครับคันนี้ ที่ด้านข้างตรงแก้มด้านหน้าก็จะมีช่องระบายอากาศแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับเป็นสีแดงเข้มๆนะครับ นี่ตรงนี้มีโลโก้ของ Bentley กันชนท้ายก็เป็นแบบกันชนแต่งนะครับ เป็นคีบ ไล่อากาศอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ สูงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ที่สปอยเลอร์คันนี้จะทำเป็นลายเป็นแบบลาย Kevlar มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar มาให้ด้วยเหมือนกันนะครับ คันนี้จะเป็นกระจกใสนะครับ กระจกใสแต่ด้วยความเตี้ยของรถนะครับเลยทำให้ไม่ค่อยเห็นด้านในมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างคันนี้ จะเป็นยางนะครับเป็นยาง MINI GT ทุกคันจะเป็นยางหมดเลยนะครับกระจกมองข้าง มาดูที่ล้อกันนะครับคันนี้จะเป็น ล้อยางครับผม นี่แต่ว่า ก็ไม่ได้มี detail ของลายยางนะครับ แต่เป็นล้อยาง แล้วก็ทำแม็กเป็นสีดำด้านมาให้นะครับนี่เป็นลายแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางหมุดมีแต้มสีฟ้ามาให้ด้วยนะครับ นี่ detail ดีมากเลยครับ คันนี้ให้ตัวไม่ได้นะครับแต่แบบ เป็นรถแข่งโหลดมาจัดๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Bentley Continental GT3 คันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids นะครับหรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิวก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift2kids ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ